สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนคลิปนี้มาเจอกันกับเล็กคลิปนี้จะพามาทำจุลินทรีย์ดีๆเอาไว้บำรุงพืชนะคะเราสามารถทำเองได้นะคะบำรุงให้พืชใบเขียวเจริญเติบโตแล้วก็มีผลดกและใหญ่ได้น้ำหนักด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เล็กจะพาทำจุลินทรีย์ดีๆเอาไว้บำรุงพืชนะคะ ซึ่งหลายๆท่านที่ชอบทำจุลินทรีย์บำรุงพืชเองต้องถูกใจแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ คลิปนี้เล็กขอตั้งกล้องแบบลายตั้งนะคะเพราะว่าตั้งลายนอนแล้วมันไม่ได้นะคะมันไม่ได้ระดับนะคะก็คือหัวขาดนะเพราะว่า ก็คือมันจะไม่เห็นในช่วงหัวนะคะเพราะว่าคลิปนี้เล็กจะทำให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะขั้นตอนแรกตรงนี้สำคัญนะคะเดี๋ยวเริ่มไปดูกันเลยแบบเร็วๆเลยนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะนะขั้นตอนแรกก็คือเราเตรียมกระปุกนะคะในการใส่จุลินทรีย์ที่เราจะหมักนะคะและเน้นย้ำว่าต้องสะอาดอันนี้เล็กล้างหลายรอบมากนะคะล้างหลายรอบมากหรือใครล้างแล้วนะคะคือมั่นใจเล็กมั่นใจว่าสะอาดแล้วนะเพราะว่าที่บ้านใช้น้ำกรองนะคะแล้วก็ใครยังไม่มั่นใจเอาไปตากแดดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าจุลินทรีย์ดีชอบความสะอาดเน้นย้ำนะคะโอเคเมื่อเราได้กระปุกหรือถังที่มีฝาปิดนะคะเอาไว้หมักจุลินทรีย์แล้วขั้นตอนต่อไป ที่เราจะใช้นะคะก็คือ เดี๋ยวเล็กให้ดู นี่นะคะ เป็นถั่วเหลืองนะคะเป็นถั่วเหลืองจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้อันนี้เล็กมีเยอะนะคะก็คือถั่วเหลืองเอาไปแช่ก่อนใช่ไหมแล้วก็ปั่นหรือใครจะมีกากถั่วเหลืองจากการทำน้ำเต้าหู้ก็ได้นะคะนำมาทำได้เลยและจะให้ดูนะคะท่านผู้ชมในนี้นะคะมันจะกลายเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะเล็กเรียกว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพราะว่ามันเป็นสีเขียวสวยมากเลยค่ะนี่นะคะสีเขียวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เป็นสีเขียวเองโดยธรรมชาติอันนี้เป็นจุลินทรีย์ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะก็คือ ในครั้งแรกที่เราปั่นถั่วนะคะก็เอาไว้ในถุงนี้ก่อนนะประมาณ2วันนะคะมันก็จะขึ้นราสีเขียวนะคะนี่ไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะช่วยป้องกันรากเน่าโคนเน่านะคะใบจุดด่างในพริกในมะเขือเทศอะไรก็ตามนะคะดีมากเนาะจากนั้นนะคะเราก็จะเปิดฝา ถังที่เราจะหมักเนาะ เล็กจะใส่ นี่นะคะถั่วเหลืองที่เราปั่นแล้วเรียบร้อยใส่ลงไปก่อนอันดับแรก ใครมีเยอะใส่เยอะ ใครมีน้อยใส่น้อยนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่ามีสีเขียวเนาะอยู่ด้านในนี่ค่ะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาจะอยู่ในนี้นะคะท่านผู้ชมถึงแม้ว่าเราใส่น้ำใส่อะไรจะกลายเป็นสีอื่นก็ตาม เชื้อราจะไม่ตายนะคะ เชื้อราดีจะอยู่ในนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะใส่นี่ค่ะเป็นโยเกิร์ตนะคะ จะหมดอายุแล้วก็ใช้ได้นะ ในนี้มีจุลินทรีย์หลายล้านตัวนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้เล็กเอาออกจากตู้เย็นนะคะ มันจะเป็นน้ำนะ เอาออกจากตู้เย็นหลายวันแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ใครมีถ้วยเดียวก็ใส่ถ้วยเดียวได้เลยนะคะ ใครมีเยอะก็ใส่เยอะค่ะ แต่ว่าเอาเฉพาะโยเกิร์ตนะคะลงไป พลาสติกไม่เอานะคะ วันนี้เล็กมี5ถ้วยนะคะ โยเกิร์ต5ถ้วย นี่ค่ะ การหมักจุลินทรีย์ไว้ใช้เองดีมากนะคะ ดีอย่างไรเป็นจุลินทรีย์ดีนะคะ ที่ช่วยบำรุงดิน บำรุงพืชของเราให้เขียวสดนานนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้แบบธรรมชาตินะคะ เจริญเติบโตได้คงทนถาวรนะคะ สวยสดนานด้วย ทีนี้เราได้2อย่างแล้วเนาะ นี่ค่ะเป็นกากถั่วเหลืองนะคะ ที่มีเชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือถ้าใครไม่ได้ทิ้งไว้หรือสดๆก็เอาลงได้เลยนะคะ แล้วก็มีโยเกิร์ตนะเล็กใส่ลงไปนี่นะคะ 5 ถ้วยเนาะ ใครมี1ถ้วยก็ได้นะคะ เน้นย้ำอันนี้ปริมาณไม่ได้ฟิกนะคะว่าเท่าไหร่ จากนั้นนะคะให้เติมน้ำ น้ำที่เล็กใช้ก็คือเป็นน้ำที่เราเปิดไว้นะคะ แล้วก็โดนแดดและมีสีเขียว อันนี้คือเป็นศูนย์รวมของจุลินทรีย์ที่เราจะทำเพื่อบำรุงพืชนะคะ ให้เป็นสีเขียวหรือถ้าใครมีน้ำจากบ่อปลานะคะ ยิ่งดีนะ ใช้ได้เลยเพราะว่ามันจะมีขี้ปลานะคะท่านผู้ชม เราใส่น้ำลงไปเลย การหมักจุลินทรีย์หรือน้ำเอนไซม์อะไรต่างๆนะคะ จริงๆเขาใส่น้ำเยอะมากนะคะ เพราะว่าการหมักมันจะกลายเป็นน้ำส้มนะคะ มันจะกลายเป็นน้ำส้มสายชูจากธรรมชาตินะคะ มันจะกลายเป็นกรดนะคะ นี่เห็นไหมเดือดปุดปุดปุดขึ้นเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ ในน้ำนะคะ มันจะกลายเป็นน้ำส้มเป็นกรดนะคะเพราะฉะนั้นเราใส่น้ำเยอะเล็กจะเอาน้ำมาเติมอีกนะคะ
อาจารย์หญิงแล้วกลุ่มของที่เจ้าลง
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะจืดจางเพราะการหมักนะคะมันจะกลายเป็น
คู่แขกหลาย คู่แขกก็ต้องอยู่ที่
เพราะการหมักนะคะ มันจะเกิดจุลินทรีย์ต่างๆ
เหรียญ
และมันจะเข้มข้นค่ะท่านผู้ชม จากนั้นนะคะ เดี๋ยวขอวางด้านนี้ก่อน ยังไม่พอแค่นี้เนาะ ยังไม่พอแค่นี้ สิ่งที่เล็กจะแนะนำใส่ลงไปอีกก็คือนี่เลยค่ะ มะพร้าว เล็กจะใส่ลงไป1ลูกนะคะ เดี๋ยวจะขอผ่าให้ดูตรงนี้เลยเนาะ
อาจารย์ของอยู่สปอนเซอร์ชงใส่
มะพร้าวจะเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะท่านผู้ชมจะเป็นมะพร้าวอ่อนแบบมะพร้าวปีก็ได้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมก็ได้นะคะ
好好好，再跑出来，跑出来的或者是找那个泰语，找泰语。บอกเลยบอกกับพาว
แล้วแต่มีเนาะ จ้ะ ปอกเลย อยากกินมากเลย <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมกดติดตามเล็กไว้นะ เล็กจะมาบอกวิธีการหมักจุลินทรีย์เอาไว้สำหรับคนนะคะ เอาไว้ให้คนกินเนี่ย 7 วันกินได้เลยเนาะ ดีมากนะคะ ระบบขับถ่ายนะคะ ระบบดูดซึมจะดีมาก อันนี้ทำให้พืชก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ผ่าเอาน้ำได้เลย อุ๊ย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ผ่าเอาน้ำได้เลย ระวังด้วยนะคะ โอเคได้แล้ว นี่ค่ะ กำลังอ่อนพอดีเลย แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะ จุลินทรีย์ในน้ำมะพร้าวมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากธรรมชาติด้วยนะคะ แล้วก็ในน้ำมะพร้าวเนี่ยเขาเอาไปทำต่อเนื้อเยื่อนะคะ พวกพืชต่างๆได้ด้วยนะคะ สุดยอดนะ ในนี้นะคะคือแร่ธาตุเยอะมาก ใส่ลงไป1ลูกนะคะ เนื้อไม่ต้อง หลังจากนั้นเนาะ สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมสวยมากๆ เดี๋ยวเล็กขอไปเอาน้ำนะคะ ก็คือน้ำจากอ่างปลานะ เอามาใส่นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ มาต่อกันนะคะ ทำจุลินทรีย์ไว้ใช้ทั้งที ทำจุลินทรีย์ไว้ใช้ทั้งทีนะคะ ทำดีไปเลย เราต้องระวังด้วยนะคะ มีแมลง อยากจะกินด้วย แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เหลือช่องว่างไว้ด้วยนะคะ พอแล้ว นี่นะคะ ได้แล้ว พื้นไม่ค่อยเสมอนะ เดี๋ยวเล็กรอก่อน นี่ค่ะ ได้แล้ว ไม่พอแค่นี้นะคะ อาหารของจุลินทรีย์จะมีในนี้นะคะ น้ำตาลในโยเกิร์ตเนาะ และยังไม่พอเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปด้วยนะคะ น้ำตาลทรายแดงลงไปด้วย น้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะให้ความหวานมากกว่า น้ำตาลทรายแดงจะให้ความหวานมากกว่ากากน้ำตาลเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะท่านผู้ชม นี่เล็กจะใส่ลงไป 3 ช้อนแกงนะคะ พูนๆ นี่เลยค่ะ เก็บไว้ เดี๋ยวไปหาที่คนก่อนนะคะ มาต่อนะคะท่านผู้ชมไปหา ไม้พายคนมานะ นี่แหละก็คือนะคะจุลินทรีย์ดีๆเนาะเดี๋ยว ขอคนก่อนนะคะ แล้วก็จะปิดไว้เนาะ ใช้ไม้พายนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เนาะ ในกากถั่วเหลืองนี่นะคะ มีไนโตรเจนสูงนะคะ ช่วยบำรุงใบพืชให้เขียวสวยเนาะและแร่ธาตุอื่นๆนะคะ ถั่วเหลืองเรารู้กันอยู่แล้วว่ามีโปรตีนนะคะ เยอะมาก สร้างความแข็งแรงให้พืชของเรานะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวนี่ก็บอกไปแล้วนะคะ สามารถนำน้ำมะพร้าวอาจารย์สามารถบอกนะคะ เอาไปผลิตเนื้อเยื่อได้เลยนะคะ ดีมากเนาะทำให้เกิด เป็นต้นมะพร้าวสวยงามทำให้เกิดเจ้าทำให้เกิดน้ำนะคะ น้ำมะพร้าวดีมากเนาะแล้วก็โยเกิร์ตนะคะ มีจุลินทรีย์หลายล้านตัวนะคะ เล็กบอกแล้วว่าใส่1ถ้วยก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าเล็กมีเยอะนะคะนี่คนทุกอย่างให้เข้ากันและอาหารของจุลินทรีย์ก็น้ำตาลในโยเกิร์ตและน้ำตาลทรายแดงที่เราใส่ลงไปนะคะ นี่แหละเป็นจุลินทรีย์ดีที่เราจะนำมาบำรุงพืชผักของเรานะคะ ที่ปลูกพืชผักของเราเนี่ยเป็นแหล่งอาหาร พืชผักของเราเนี่ยเป็นแหล่งอาหารนะคะท่านผู้ชมแหล่งอาหารนี่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าคนเรากินวันหนึ่ง3คาบเนาะแล้วเล็กบอกเลยว่าถ้าใครไม่ทำแบบว่าพวกอดอาหารหรือกินน้อยนะคะ กินมากป่วยมากกินน้อยป่วยน้อย หมายถึงว่าแต่ละคาบอย่างเล็กเนี่ยกินอาหาร3มื้อนะคะ ก็คือไปเข้าคอร์สโภชนาการมาใช่ไหมจริงๆแล้วเราต้องกินน้อยแล้วกินให้ถูกสุขลักษณะ และที่แน่ๆเลยนะคะ เราต้องกินอาหารพืชผักต่างๆที่ปลอดภัยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนรู้โภชนาการรู้ทุกอย่างแต่ถ้าพืชผักของเราผลไม้นะคะ มีสารพิษมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเล็กถึงต้องมานั่งนะคะ ในการแชร์และแบ่งปันวิธีการทำปุ๋ยจุลินทรีย์เอาไว้บำรุงพืชนะคะ โอเคมันจะขึ้นฟองแบบนี้นะท่านผู้ชมฟองจากนมและ น้ำนมนะคะ จากถั่วเหลืองนั่นเองเนาะเนี่ยสวยมากน่ากินมากนะคะตอนนี้ยังมีความหอมของโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวและเราหมักแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้7วัน หมักทิ้งไว้7วันใช้ได้นะคะท่านผู้ชม แต่คือมันจะใช้ได้ตลอดไปเพราะเรามีอาหารของจุลินทรีย์เรามาเปิดดูนะคะ คือถ้ารู้สึกว่ามีกลิ่นนะคะ ให้เราเติมน้ำตาลเนาะอันนี้คือใช้ได้จนกระทั่งหมดเลยนะ แล้ววิธีการนำไปใช้นะคะก็คือ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ บอกเลยว่าการหมักจุลินทรีย์ต่างๆ หลายๆคนบอกว่า ทำไมถึงไม่ได้ผล ข้อที่1คือคุณหมักแล้วไม่ไปใช้ ข้อที่2คือใช้ผิดวิธีใช้เยอะเกินไปนะคะ บอกเลยว่าการหมักต่างๆน้ำหมักนะคะ คือมันมีความเข้มข้นมากนะคะท่านผู้ชม มันจะเกิด คือกลิ่นส้มเกิดแก๊สขึ้นมาใช่ไหม มีกลิ่นส้ม มีประจุไฟฟ้า มีอะไรหลายๆอย่างทางวิชาการนะคะ ซึ่งเล็กไม่เน้นนะ คือเราไม่ได้แบบเรียนมาด้านนั้นนะคะ แต่บอกเลยว่ามันเข้มข้นสูง วิธีการนำไปใช้จึง 100 ซีซีนะคะ น้ำหมักเนี่ย 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร 20 ลิตร เล็กเคยตวงให้ดูแล้วเนาะ มันจะเป็นกระมังใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชมนั่นแหละ เราก็ตักปุ๋ยตัวนี้นะคะ ไปเทใส่แล้วก็คนคนคนให้มันละลายเข้ากับน้ำ 20 ลิตรใช่ไหม แล้วเราถึงเอาน้ำนั้นนะคะ ไปรดราดทางดินเนาะ อันนี้คือจะพ่นไม่ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่ามันมีกากเยอะเกินไปนะคะ เราไม่พ่นเนาะ เราก็นำไปใช้แบบนั้นเลยนะคะ นี่คือวิธีการใช้เนาะ แล้วก็เราทำปุ๋ยใช้เองปลอดภัยนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็ปิดฝาไว้แบบนี้เนาะ ไม่ระเบิดนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าสังเกตไหมที่เล็กใช้เลือกใช้กระปุกก็คือเราไม่ได้ใช้ขวดแบบเหมือนขวดน้ำแบบนี้นะคะ แบบนี้หมุนมันจะแน่นเนาะ มันอาจระเบิดได้นะ แต่อย่างเงี้ยไม่ระเบิด แต่ว่าห้ามมาเปิดนะคะ เพราะว่าให้จุลินทรีย์ทำงานในนี้เนาะ หลังจาก 7 วันมาคนได้นะคะ แล้วเราก็คอยดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีรา มีอะไรขึ้นไม่ต้องตกใจ เป็นปฏิกิริยาของเชื้อราดีนะคะเนาะ ถ้าเราดมดูมีกลิ่นเปรี้ยวหอมนั่นคือใช้ได้ ถ้าเราดมดูมีกลิ่นเหม็นไม่เสียอย่าเททิ้งนะคะ เราเติมน้ำตาลอาหารของจุลินทรีย์ เดี๋ยวปฏิกิริยาในกระบวนการหมักนะคะ มันจะทำงานของมันเองนะ นี่คือวิธีการหมักปุ๋ยใช้เองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะหวังจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่าลืมไปลองทำนะคะ ปุ๋ยดีๆ เอาไว้ใช้เองบอกเลยว่าพอไปใช้นะคะ พืชผักต่างๆของเราจะสวยงามคงทนแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ช่อง Wealthy Rich Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ